สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนนั้นคนที่ห่างคุณไปเขาอยากบอกอะไรคุณในตอนนี้นะครับสามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณเขาคนนั้นคนที่ห่างคุณไปเขาอยากบอกอะไรคุณในตอนนี้มีพลังงานไพ่ King of Swords เป็นพลังงานไพ่ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาเหนื่อยและก็ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าใดแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดมีพลังงานไพ่ความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวอุปสรรคและปัญหากับความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมามากพอแล้วการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณคุณเป็นคนที่มีปัญหาเข้ามาสักเพียงใดนะคุณเป็นคนที่แก้ไขและเผชิญหน้ากับปัญหาไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จมีพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์ความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณหรือเป็นพลังงานไพ่ขวานการที่มีความหวังและความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าการที่ได้อะไรมามันอาจจะไม่ได้ง่ายๆมันต้องทุ่มเทมันต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะมีพลังงานไพ่ Eight of Swords Eight of Swords คือความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือคุณไปรับรู้ความเป็นจริงและความเป็นไปกับคนที่ทำให้เราผิดหวังคนที่ทำให้เราเสียใจคนที่ไม่แคร์กับเราในวันนั้นมีพลังงานไพ่ Ten of Swords ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมามันยังมีความเจ็บปวดที่อยู่ในความรู้สึกที่ยังเอาเขาออกจากความคิดที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมยังถึงยังเอาเขาออกจากความคิดยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราเป็นคนที่มอบใจให้กับใครแล้วเรามอบใจให้กับเขาเต็มที่กับสิ่งที่เรามอบใจแล้วกับสิ่งที่เราดูแลและห่วงใยกับเขามันเหมือนกับการที่เราผูกพันกับเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราหรือในวันนั้นที่เขาผูกพันกับเราน้อยลงนะมีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความทุกข์ความผิดหวังการพบการเจอการจากการลาเป็นพลังงานไพ่สัจธรรมแห่งชีวิตทุกเส้นทางเดินคือความพลัดพรากหรือมีคนที่รู้ถึงความพลัดพรากแห่งความรักกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทำไม่ดีไว้คุณมีคนที่ทำให้คุณเสียใจตอนนี้มีคนที่ได้รับบทเรียนและผลแห่งการกระทำ ที่เขาทำไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่6เหรียญ6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือความช่วยเหลือหรือการเอาใจใส่หรือการห่วงใยหรือการดูแลตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสหรือการกลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจการรักพี่การเสียดายน้องหรือเป็นไพ่ของการที่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมันคงตัดยากในความรู้สึกที่ยังผูกมัดความรู้สึกที่ยังผูกพัน กับใครสักคนหนึ่งนะมีพลังงานไพ่เดอะฟูลความเป็นอิสระตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราพยายามที่จะ move on ออกมากับความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆที่มันผ่านมาแล้วนะ เป็นฝ่ายคุณที่จะเดินหน้าและไม่หันหลังกลับมามองย้อนกับอดีตที่ผ่านมา5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันพังมันเป็นการที่เสียกับความรู้สึกหรือผิดหวังกับคนที่เคยให้คำมั่นคำสัญญาแก่เรานะมีพลังงานไพ่การเดินจากการเดินถอยในวันที่คุณถอยห่างในวันที่ห่างไกลกันในตอนนี้มีคนที่กำลังรู้ใจตัวเองหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงวันดีๆสิ่งดีๆที่คุณกับเขาเคยมองถึงอนาคตการร่วมหลักการลงหลักการปักฐานด้วยกันนะมีพลังงานไพ่การไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือการที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือมีพลังงานไพ่การที่พบเจอกับพลังงานของไพ่ คนที่เจ้าชู้คนที่หลอกลวงคนที่ไม่ได้จริงใจในวันนั้นกำลังเจ็บปวดในวันนี้นะมันเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่ถอยออกมาหรือในวันที่ห่างไกลกันหรือในความรู้สึกที่ยังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดคุณกับเขายังคิดถึงกันอยู่มันเหมือนยังมีความรู้สึกเดียวกันเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาเป็นฝ่ายเขาที่ ปิดบังเป็นฝ่ายเขาที่ซ่อนเร้นเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโอกาสคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการปิดกั้นหรือการมีกำแพงของคุณหรือความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นว่าคุณจะให้โอกาสหรือให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปกับอดีตที่ผ่านมาได้หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่ของ8เหรียญ8เหรียญคือความตั้งใจคือความทุ่มเทคือความพยายามการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือในตอนนี้เขากำลังทำหน้าที่ในความรับผิดชอบในตัวของเขาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินในตัวของเขานะ Six of Cups เป็นพลังงานไพ่6ถ้วยคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้มันเหมือนกับการที่ยังมีความทรงจำดีๆความผูกพันและสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นเขาเป็นฝ่ายที่ เสียใจในตอนนี้นะมีพลังงานให้ความเครียดความกดดันหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงเรื่องราวในวันนั้นที่มันคงย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้อดีตที่ผ่านไปคงแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เขากำลังคิดเยอะคิดมากว่าก็จะกลับเข้ามาในปัจจุบันแล้วคุณจะให้โอกาสให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งได้หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่2เหรียญการวนกลับการหวนคืนการวนกลับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามประคับประคองกับสิ่งที่ผ่านมาในความรักที่ผ่านมาของคุณนะหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกว่าในวันที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยอะไรมันช่างไม่แน่นอนเหลือเกินในตอนนี้ของเขานั้นไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณเป็นไพ่แห่งการที่เรามีแบบแผนเรามีเป้าหมายเรามีสิ่งต่างๆร่วมกันเราเคยมีความสุขเราเคยมีรอยยิ้มเราเคยกินข้าวด้วยกันเราเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความรู้สึกที่มันอยากจะกลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาชัดเจนหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมรับผิดในวันนั้นด้วยการกระทำที่ผ่านมาที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจการ move on การเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นตอนนี้เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดตอนนี้ความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆมันยังหวนคืนในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่โหยหาคุณหนักมากคิดถึงคุณหนักมากเขาคิดถึงวันที่คุณได้เดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะ victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะเส้นทางเดินที่มีคุณในทุกเรื่องราวในทุกไลฟ์สไตล์ในทุก story ที่มีคุณและเขาเป็นคนที่มีแบบแผนเขาอยากกลับมาอยู่ในแบบแผนที่คุณกับเขาได้กำหนดกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Judgment Judgment ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผล แห่งการกระทำแบบนั้น มีคนที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจว่ากับความรักที่คุณเคยมอบให้เขาเขากลับมารู้ในความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนเขาอยากผูกพันเขาอยากผูกมัดเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ The Sun ความสุขความสมหวัง10ถ้วยความเติมเต็มความอบอุ่นการมองตาแล้วรู้ใจการเห็นค่าในหัวใจความรู้สึกเดียวกันอยากมีความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งหัวใจสองดวงที่รวมเป็นหนึ่งแล้วเราก้าวเดินไปในเส้นทางเดินแห่งความรักที่มีระหว่างคุณกับเขาเป็นคนที่กำหนดใน โชคชะตาหรือมีพลังงานไพ่พรหมลิขิตนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันคู่อธิษฐานคู่คนที่เกื้อกูลคู่คนที่เกื้อหนุนหรือในตอนเนี้ยอาจจะเป็นการที่มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ตัดใจจากคุณไม่ได้มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะเดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองหรือเขาแหงนไปมองไปบนฟ้าไกลช่างกว้างใหญ่เหลือเกินหรือการที่เขาอยากดูดาวร่วมกับคุณหรือความหวังเดียวกันอีกครั้งหนึ่งหรือเขาฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาใจและความรู้สึกที่เหมือนเดิมให้หวนกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือถ้วยแห่งสายน้ำคุณคือถ้วยแห่งความเติมเต็มคุณคือถ้วยแห่งความเอาใจใส่เขาดีที่สุดเขาอยากพูดคุยกับคุณเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเขาอยากทำทุกวันให้เป็นวันเวลาที่ดีสำหรับคุณและเขานะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย Page of Wands คือการเริ่มต้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีคนที่จะมายอมพ่ายแพ้กับหัวใจที่รักเขาที่สุดเขาดูแล้วว่าใครคือคนที่รักเขาดูแล้วว่าใครคือคนที่ร่วมอนาคตและร่วมความหวังด้วยกันนะมีไพ่พลังงานไพ่ความตั้งใจและความพยายามไปด้วยกัน Ten of Pentacles เป็นไพ่ของการที่คุณกับเขามีความมั่นคงในเรื่องการเงินการทุกสิ่งทุกอย่างมีอนาคตมีความหวังมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะมีบ้านไม่ว่าจะมีรถไม่ว่าจะมีที่ดินไม่ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้เขาแคร์คุณมากในตอนนี้เขากำลังแก้ไขกับปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่ก่อปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่ห่างไกลหรือในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณเดินจากลามีคนที่กระวนกระวายใจมีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่จะกลับมาสร้างอนาคตและเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของพลังงานในตัวตนของเขาคนนั้น ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะสื่อสาร มาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมาหาคุณนะขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณ มีไพ่ของ Ten of ครับคุณคือครอบครัวคุณคือความเติมเต็มคุณคือความอบอุ่นเขาอยากกลับมามีแบบแผนเขาอยากกลับมามีเป้าหมายเขาอยากกลับมาใช้วันเวลาทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณหรือการที่คุณกับเขาได้วางแบบแผนครอบครัวไปด้วยกันนะ Two of Wands อนาคตข้างหน้าเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าวันนี้หัวใจเขามีแต่คุณนะในวันที่ห่างไกลในวันที่ต่างกันโดยระยะทางมีคนที่กำลังฝากความคิดถึง มาหาคุณ เขาอยากขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่การที่แอบมองหรือการแอบสืบ หรือการแอบส่องหรือตอนเนี้ยเขาอาจที่จะรู้ทุกๆเรื่องที่มีคุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกว่าค่ำคืนนี้ มันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน มันช่างเหน็บหนาวเหลือเกิน มันช่างอ้างว้างเหลือเกิน ในวันที่ไม่มีคุณ Four of Cups สี่ถ้วยมันเหมือนอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ดังใจ ดังสิ่งที่เขาหวัง ดังสิ่งที่เขาตั้งใจ ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณกับเขามีเป้าหมายเดียวกัน มีความรู้สึกเดียวกัน10ไม้เท้า เป็นไพ่ของการแบกภาระความรับผิดชอบการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่เคียงข้าง เขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่เคียงคู่กับเขา มีไพ่ของ The Fool มีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญ มีไพ่แห่งการพบเจอแล้ว ในทุกๆวันที่คุณกับเขาได้พบเจอกัน ที่คุณกับเขาได้เล่าเรื่องต่างๆ ร่วมกัน ในทัศนคติในมุมมองในแง่คิดต่างๆ ที่มีคุณกับเขา มีพลังงานไพ่ Six of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การช่วยเหลือหรือการที่กลับมาเขาเนี่ยเขาจะเอาใจใส่คุณเขาจะดูแลคุณ เขาจะทนุถนอมและดูแลคุณอีกครั้งหนึ่ง คนที่รักกันเขาจะใช้คำพูดคำจา ที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่เรารักนะ มีพลังงานไพ่ Four of Pentacles มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความเอาใจใส่ความผูกพันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ เจ็บปวดในตอนนี้นะที่ไม่ได้บอกคำว่ารักกับคนที่เขารักอีกแล้วในตอนนี้ เขาอยากกลับมาเห็นหน้าคุณ เขาอยากกลับมาเห็นภาพคุณ เขาอยากกลับมาเห็นสิ่งดีๆ ที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Four of Swords มีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Wands มีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เจ็ดถ้วย ความฝันและความหวังที่คุณกับเขาจะมีความฝันและความหวังหรือการที่เขา อาจจะกำลังฝันถึงคุณแล้วสะดุ้งตื่นมา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคุณอีกแล้ว ในวันที่เขาไม่มีคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่โหยหา เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในตัวของเขาเองนะ การเฝ้ารอการรอคอย หรือเป็นการรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้พบเจอที่ได้เคลียร์ใจ ที่ได้พูดคุยที่ได้พูดคุย ถึงเรื่องความรู้สึกในหัวใจลึกๆของเขาในตอนนี้อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ความหวาดระแวง ความหวาดระแวงของเขาเขาอาจจะ กลัวคุณที่จะไม่ให้อภัย หรือเขาก็รู้ว่าคุณผิดหวังกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ที่ทำให้มันอาจจะกลับมาเป็นดังเดิม ดังสิ่งที่เขาหวัง ดังสิ่งที่เขาตั้งใจไม่ได้ในตอนนี้นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถามกับความรู้สึกของตัวของคุณเองว่า ในตอนนี้คนที่ห่างไกลคนที่ต่างกัน โดยระยะทางถ้ากลับเข้ามาในความรัก ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง อยากกลับมาแก้ไข และปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปได้อีกหรือเปล่านะ Knight of Wands คุณไม่อยากเสียใจ คุณไม่อยากผิดหวัง คุณไม่อยากเสียใจอีกแล้วนะ กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ตามง้อ แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่ง เป็นฝ่ายเราที่ไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว ในวันที่คุณนิ่ง ในวันที่คุณหยุดเดินตามเขา ในวันนี้จะมีคนที่ไขว่คว้า จะมีคนที่อ้อนวอน จะมีคนที่วิงวอน จะมีคนที่ขอร้อง เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา ว่าทำไมวันนั้นเขาถึงให้ทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดในวันนั้นนะ เขาจะมายอมพ่ายแพ้กับทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขาทำผิดไป หรือคำขอโทษที่เขาจะกลับมาขอโทษ และมีคำมั่นคำสัญญาร่วมกันในตอนนี้นะ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณ มีไพ่ของ Devil Devil คือการคลั่งรัก หรือตอนนี้เขากำลังแอบหึงแอบหวง เขาขาดคุณไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังคลั่งกับความรู้สึกของเขาว่า ตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนความโหยหา ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาพันธนาการกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน The Tower การจับได้การโป๊แตก ความรู้สึกและ สิ่งที่แตกหักพังไป เขาอยากให้กลับมาเป็นดังเดิม7เหรียญ การเฝ้ารอความทุ่มเทการกระทำที่กลับมาพิสูจน์ในตัวของเขา ในตอนนี้วันเวลาหรือการกระทำสิ่งต่างๆขึ้นอยู่กับวันเวลาที่ได้พบเจอกันที่ได้เริ่มต้นกัน ที่ได้มีข้อตกลงกัน ที่ได้มองอนาคตไปร่วมกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณคือหนึ่งเดียวในความรู้สึกของเขา คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานะ มีพลังงานไพ่10เหรียญ การกลับมาเป็นครอบครัว การกลับมามีความมั่นคง การกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง King of Pentacles นะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเหมือนเอาใจใส่คุณ คอย take care คุณ คอยดูแลคุณ หรือการเป็นการทุ่มเทของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของเขานะ ในตอนนี้เขาอาจจะกลับมาช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ทุกๆอย่างกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ ตอนนี้คุณอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราวในความคิดของเขา คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้ คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณเป็นคนที่ทำทุกๆอย่าง ได้ด้วยตัวของคุณเอง ในวันนี้คุณจะถามกับความรู้สึก หรือในตอนนี้คุณก็อาจจะมี สิ่งที่อยู่ในใจของคุณไว้แล้วนะ ว่าคุณจะให้โอกาส หรือคุณจะพอแค่นี้นะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอนะ โชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะฟูลในวันที่ไม่มีคุณแล้ว ในวันที่คุณหมดรัก หรือในวันที่คุณหมดใจ ในวันที่คุณเป็นอิสระ ในความรู้สึกต่างๆแล้ว ในตอนนี้มีคนที่กระวนกระวาย มีคนที่อยากกลับมา มีคนที่อยากหวนคืน มีคนที่อยากหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์นะเจ็ดดาบคำพูดไม่จริงคำพูดโกหกการทำรับหลัง ตอนนี้มีคนคนหนึ่งที่ได้รับเจ็บความเจ็บปวด และได้รับบทเรียนที่ทำไว้กับคุณแล้ว ในตอนนี้เหมือนเขาจมกับกองทุกกอง กองไฟที่รุ่มร้อนในหัวใจของเขา ในวันที่คุณเดินจาก ในวันที่คุณถอยไป ในวันเนี้ยที่ไม่มีคุณอีกแล้ว เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจที่สุดในวันหนึ่ง ที่ในวันนั้นเขาไม่น่าทำให้ความรัก ความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะ มีพลังงานการที่อยากวนกลับ อยากใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คุณค่าแห่งวันเวลา สิ่งต่างๆขึ้นอยู่กับวันเวลา โชคชะตา อดีตที่ผ่านไปเขาอยากบอกคุณว่าให้ลืมกับอดีตที่ผ่านมาได้หรือเปล่า เขาอยากทำวันนี้ที่ได้พบเจอคุณ แล้วได้ทำในสิ่งที่เป็นปัจจุบันส่งผลเป็นอดีตแห่งความทรงจำที่มีคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ขอโอกาสที่ให้กับเขาได้ปรับเปลี่ยน ให้กับเขาได้แก้ไข เขารู้ใจตัวเองแล้ว ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาแคร์คุณมากแค่ไหน เขาอยากจะทำวันนี้ให้เป็นวันที่ มีคุณและเขานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ